สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ สัปดาห์แรกของเดือนอ่า เดือนแปดแล้วนะ เดือนสิงหาแล้วนะครับ ก็ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่พอร์ตระเบิดไปนะครับ พอร์ตแตกไปจากความ บุ่มบามใจร้อนนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ อีกวิธีหนึ่งที่ดีนะครับสำหรับใครที่ เป็นคนที่ชอบลุ้นชอบเสียวนะครับ แบ่งเงินออกมาเป็นพอร์ตเล็กๆให้ตัวเองเทรดไป แก้คันไม้คันมือจะได้ไม่กระทบพอร์ตหลักของตัวเองนี่ก็ ก็ก็ได้นะครับ แต่ว่า มันก็อย่าเป็นบ่อยเสียดายตังค์นะครับ วันนี้ก็มาดูว่าพอร์ตผมเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ใช้ระบบเดิมนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะอธิบายให้ฟังอีกครั้ง ก็เป็นระบบที่เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆครับ แต่ก็จะใช้เทรดแบบนี้แหละครับ ผมว่าน่าจะ พอแล้วสำหรับคนที่ไม่มีเวลามากนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือเยอะนะครับ ยังมีออเดอร์ที่เพิ่งเข้าไปเมื่อตอนหัวค่ำนี้นะครับ ก็คือออเดอร์นี้นะครับ กราฟมันลงมาแล้วกลับไป test ที่แนว dynamic ตัว support ตัว moving average นี้นะครับ ผมใช้ moving average สามสิบหก กับ moving average สิบสอง นะครับ ก็ถ้ากลับไปทดสอบได้ แต่ไม่ผ่านอย่างเงี้ย ผมก็คิดว่านั้นจะไปในทิศทางเดิมนะครับ เป็นขาลงต่อ เพราะว่าในกราฟ day ก็ลงกราฟ week ก็กำลังลงนะครับ นะ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะอยู่ต่อไม่ลงเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นผมเปิดออเดอร์ในกราฟ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะดูไปเรื่อยๆ ถ้ามันลงมาอีก เดี๋ยวเราก็จะเลื่อน stop loss ลงมา ล็อกไว้นะครับ ล็อกเงินต้นเราไว้ ส่วนใหญ่ก็จะปรับ stop loss วันละครั้งก็ได้นะครับ ปรับตามไอ้เส้น แนวต้านนี้ครับ เส้น moving average สามสิบหก นะครับ นะ ก็ ถือดูนะครับ ไม่เปิดออเดอร์เยอะเกินไปนะครับ สัญญาณเข้ามากมายหรือชัดเจนยังไงนะครับ หรือว่าต่อให้มีเข้าตอนนี้ก็ยังเข้าไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ผมเปิด เปิดใหญ่กว่าที่ควรจะเปิดอยู่ดีครับ แต่ว่าผม ฝากตังเข้าไปน้อยนะครับ ก็เปิดได้ไม่น่าจะเกินเนี่ยครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง นี่ก็เกินละ จริงๆเปิด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย ก็เหมาะสมแล้วนะครับ สำหรับกราฟไซส์ไม่เกินร้อยเหรียญเนี่ยนะครับ หรือร้อยเหรียญ จริงๆร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็เป็นอะไรที่เหมาะสมนะครับ เป็นอะไรที่เราจะ เอ็ม เอ็ม ได้ดีนะครับ Money Management ได้ นะครับ อันนี้ถ้าหมดผมก็เติมไปอีกครับ เติมไปทีละสิบเหรียญ ยี่สิบเหรียญ ก็แล้วแต่นะครับ เอาไว้ ฝึกปรือฝีมือนะครับ ก็ได้ก็ดีนะครับ ตอนนี้คงไม่มี ช่วงสองทุ่มผ่านไปแล้วก็เปิดตลาด ฝั่งอเมริกามาใหม่ๆ ก็ยังไม่มีอะไรขยับมากนะครับ จะเตรียมตัวรับ น่าจะรับข่าวสุดสัปดาห์นี้ นะครับ ทองเนี่ย เดี๋ยวถ้ารอตัดมันนิดนึงนะครับ อาจจะเซลล์ได้ แต่อาจจะต้องรออีกวันสองวัน ประมาณนั้น อืม วันนี้คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นออเดอร์ผมออเดอร์นี้นะครับ ออเดอร์คู่เงิน เอ่อ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย กับแคนาดานะครับ ดอลลาร์แคนาดาตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามกันพรุ่งนี้ดีกว่า วันนี้ ประมาณนี้ครับ เจอกัน พรุ่งนี้ครับ